คือมีเรื่องมาเล่าเว้ย เจอผีครั้งแรกตอนเทรด เคยเห็นเทรดเดอร์โดนผีหลอกปะนี่แหละครั้งแรก
รู้จะเริ่มต้นเทรดอย่างไรดี จับต้นชนปลายก็ไม่ถูกเสียเงินให้ตลาดก็เยอะ แต่การเทรดทองก็ยังไม่พัฒนาสักที เราจะเสียเงินให้ตลาดกันไปถึงไหน คอร์สนี้อาจทำให้คุณเริ่มต้นเส้นทางใหม่ๆ ในการเป็นเทรดเดอร์ในการเทรดทองได้ดีมากยิ่งขึ้น คอร์สเรียนนี้นะครับมีชื่อว่า 7 Go เป็นโปรเจกต์ใหม่จากทาง Uhas เลยนะครับที่เราตั้งใจทำคอร์สเรียนให้คุณสามารถเรียนรู้เรื่องการเทรดทองได้ภายใน 7 วัน ซึ่งในคอร์สเรียนนะครับเราแบ่งออกเป็น 7 chapter เลยนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยสามารถเรียนรู้และค่อยๆเข้าใจได้ในวันละ1 chapter เท่านั้นเองครับ เพื่อให้ผู้เรียนรู้นะครับสามารถเทรดได้ภายในแค่เพียง 7 วัน ลดความสูญเสียในการเทรดลดเงินที่ต้องเสียให้กับตลาดครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
คือตอนนั้นช่วงประมาณตี 1เว้ยคือตอนนั้นนั่งดู FOMC แถลงการก็คือจะเทรดชนข่าวนั่นแหละ คือห้องทำงานผมอะอันนี้สมมุติอันนี้เป็นโต๊ะเนาะจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆอยู่ฝั่งขวามือ ก็คือมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำเห็นสวนเลย และทีนี้เว้ยก็ไม่มีอะไรก็ปกติถึงประมาณตี 2ง่วงแล้วเราก็ อ่ะปิดคอมปิดไฟปุ๊บลุกขึ้นมาหันไป คือ stun อะ stun แบบ ช็อกเลย คือที่เห็นเว้ยคือผู้หญิงหัวฟูๆชุดยาวๆแบบยาวเป็นเดทเนาะ คือทำอะไรไม่ถูกเว้ยคือเข้าใจป่ะเวลาคนเรากลัวมากๆเราจะแบบ ช็อตอะเคยเลี้ยงแมววะเคยเลี้ยงแมววะ คือเวลาแมวกลัว มันก็จะอยู่แบบปุ๊บ แล้วก็โก่งตัวเนาะกูเป็นแบบนั้นเลย <laughs> คือเข้าใจว่าถ้าสมมติเราหันอะ หันแบบแป๊บหนึ่งอะ กูไม่รู้ว่าแม่งจะวิ่งมาตุ๊ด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 กูช็อกตายตรงนั้นเลยนะคือเราจ้องเว้ยเพื่อให้มั่นใจว่ามันจะไม่ละสายตาจากเรา แล้วทีนี้ทำไงอะ ไอเราก็ว้าวุ่นเลยสิ ก็จ้องแม่งอยู่อย่างนั้นแหละตอนนั้นคือเลือดสูบฉีดแบบร่างกายขนลุกซู่ละแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พอไปสักพักอะ ตาเราจะเริ่มชินเว้ย แล้วผมก็ร้องเฮ้ยเสื้อ คือแม่งเป็นเสื้อขนสัตว์ที่แบบแม่บ้านตากเอาไว้ แล้วแม่งโคตรน่ากลัวก็คือตอนนั้นยังกลัวอยู่นะ กลัวมากๆแต่วิ่งออกไปเก็บไอ้เสื้ออันนั้นอะเพราะว่ากูกลัว ตอนวิ่งไปกูก็กลัวว่าจะมีตัวอะไรมาจับกูจะมาจับกูรีบวิ่ง <laughs> ปั่นไหม <laughs> หลอนไปเองปั่นตัวเองล้วนๆเลย ความเจ็บปวดในการเทรดเหรอ EP ที่แล้วไง ยังเจ็บปวดไม่พออีกเหรอ <laughs> ความเจ็บปวดของตัวเองมันจะไม่ค่อยสนุกอะสิ แต่ความเจ็บปวดของคนอื่นอะสนุกเสมอ คุณผู้ชมคิดอย่างนั้นไหม ทุกครั้งที่แบบเพื่อนเล่าอะมันจะสนุกเว้ย เองนั่นแหละ คืออย่างนี้คุณผู้ชมมันเว้ยไอ้ทอมเนี่ย มันเป็นพวกชอบความท้าทาย การ MM ไม่ต้องพูดถึง มีแต่ TP SL ไม่ต้อง ใช้ใจล้วนๆ ในช่วงที่มันเปิด sell ช่วงสงครามยูเครนนะมันจะมีช่วงที่แบบ สงครามเกิดแรกๆอ่ะมันกำลังจะใกล้สงบละมันก็เงียบๆไม่ค่อยมีอะไร แนวโน้มของทองก็จะเป็นขาลงเลย ทุกอย่าง สัญญาณอะไรขาลงหมดเลย น้องมันตื่นเช้ามา เปิดตั้ม sell กะกินนิ่ม เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมจรวดแม่งลงโรงพยาบาลตุ้มขอนน้องแม่งระเบิดตั้ม แม่งละลายไปกับโรงพยาบาลเลย <laughs> คือแม่งแบบ shot feel มากอะตอนนั้นเปิดไปไม่ถึงชั่วโมงด้วยใช่ไหม นี่แหละที่เขาเรียกว่ายิงกันอยู่นู่นเดือดร้อนยันประเทศไทย <laughs> ผมจบโท MBA จากมหาลัยมันดิพอร์ซึ่งเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของอินเดียครับ ถ้าบ้านเราก็คือจุฬานี่แหละ แม่งเรียนโคตรยาก คุณคิดดู เรียนภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย Hello everybody how are you today แบบเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งเรียนโคตรยากกว่าจะจบ เหนื่อยมาก แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมก็ทำงาน วางระบบกล้องตรวจจับรถอะไอ้คุณผู้ชมเคยขับรถแล้วไปเหยียบเส้นปะเหยียบเส้นแล้วมีใบสั่งส่งมาบ้านอะนั่นแหละที่ผมทำก็ทำให้ตำรวจนี่แหละ ไม่รู้ไปไงมาไงกลายเป็นเทรดเดอร์เฉยเลยตอนนี้ก็อยากไปเทรดหวยแล้ว <laughs> ความล้มเหลวจากการเทรดมีบ้างครับ แต่มันไม่ค่อยส่งผลทำให้ชีวิตต้องล้มลุกคลุกคลานสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอย่างแรกคือผมเป็นสาย VI ด้วย ก็คือเล่นหุ้นด้วย ก็คือมีความผมเน้นความมั่นคงครับ ส่วนการเทรดที่เป็น day trade อะไรพวกนี้จะเป็นเงินเย็น เพราะฉะนั้นพอเสียผมไม่ค่อยมีปัญหาในส่วนนี้ แต่ที่ส่งผลมากที่สุดคือตรงนี้ครับ คือผมเป็นเนื้องอกเส้นประสาทที่พบได้1ใน400ล้านคนครับ คือแล้วมันมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ในอนาคตด้วย ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะผ่า เพราะว่าถ้าผ่าผมเสียเส้นเสียง คุณผมอายุ 29 มึงจะตัดเส้นเสียงกูออกเนี่ยนะ คือแบบเหมือนชีวิตหายไปเลยอะ เครียดไหม เครียดกว่าเทรดเสียอีก มันคือชีวิตเลย แต่ผมกว่าผมจะมาเฮฮาแบบนี้ได้นะ ช่วงแรกๆที่ได้รู้ข่าวก็คือช่วงปีที่แล้วก็คือเครียดมาก แล้วก็เครียด double ไปอีก เพราะว่าผมไปโรงพยาบาลผมโดนโรงพยาบาลปฏิเสธ3โรงพยาบาลอะปฏิเสธที่จะผ่าตัด เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเคสที่อันตรายและเสี่ยงมาก ฝีมือไม่ถึง โดยภาพรวมถือว่าได้ครับ แต่คนที่ได้มีส่วนน้อยมากครับ คืออย่างแรกคือต้องมีวินัยก่อนครับ ส่วนผมวินัยเลวมากครับ เมื่อก่อน ทุกวันนี้ยังโกงตัวเองอยู่เลย ตอนนี้ผมกินคีโตเนาะ มันคือการ ไม่กินน้ำตาลแล้วก็ไม่กินแป้งเนาะ ยังไม่ต้องไปไหนไกลเลย นี่ สารกระตุ้นมะเร็ง <laughs> วินัยเลวมาก <laughs> ตอนนี้เรามีคอร์สสอนเทรดทองตั้งแต่พื้นฐานยันขั้น advance เลยครับ ขั้น advance กำลังจะออกและอีกไม่นาน ใครสนใจทักไลน์ Uhas เพื่อถามรายละเอียดได้เลยครับ ตอนทักไปก็อย่าลืมพิมพ์นะครับว่าจานโก้01เขาอาจจะลดให้ <laughs> พูดเล่นนะ อย่าไปหาทำนะ สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ แล้วก็ขอบคุณน้องทอมมากที่มาสัมภาษณ์แกมบังคับครับ สวัสดีครับ